สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนค่ะ รายงานสถานการณ์หน้าเมเจอร์วันนี้นะคะ รายงานข่าวด่วนค่ะพ่อโจสั่งให้มาแจก นะคะ แจกบัตรนะคะ มีสปอนเซอร์ใหญ่นะคะ เหมารอบนะคะ เหมารอบหนึ่งรอบในรอบวันที่รอบเวลา 18 นาฬิกานะคะ ที่เซ็นทรัลอุดรธานีนะคะ คะ
เจเจ
ที่เขาได้เจเหรอคะ
เจชอบเจ พูดไป
เจ
หกที่
เจเจเจ ตอนนี้เจเหลือ โอเค
มาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะคะ
ไอ ไอมานี่มุกวายุไอเฮีย เอาเรียงกันเนาะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าแล้วก็หกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยมีไหมไม่ใช่ไหม
เอาบัตรไหม
อ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
เอาเนาะ แถวกับพวกฉันไหม
เรียกเพื่อนมาอีกเยอะๆนะคะ
เอาเพิ่มอีกสองที่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
มันต่อ
เดี๋ยวตอนจะเข้าโรงเราเข้าไปถ่ายอีกเนาะ
แถวเดียวกันนะคะ
แถวเดียวกัน
ตอนคนจะเข้าโรงเราเข้าไปถ่าย
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ เรามาว่ากันใหม่ว่าตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นนี่จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เหมารอบ 18 นาฬิกาในวันนี้เท่านั้นนะคะ เราจะเริ่มแจกบัตรนะคะ 16:30 น.ค่ะ อยู่ที่หน้าเมเจอร์เซ็นทรัลอุบลราชธานี
เราเริ่มแจกแล้ว
เริ่มแจกแล้ว ตอนนี้เราเริ่มแจกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกับมิวไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กูได้คือไลฟ์สดกูได้เหรอ
ต้องทำยังไงคะ
อ๋อไม่ทำไมครับ
ตอนนี้แจกไม่ได้ทำอะไรค่ะ เดี๋ยวมากี่คนคะ มาสองนะคะ
โน่เก๋บอขายของก็ได้ก็นั่งเบิ่ง
อันนี้ G6 กับ G7 นะคะ นั่งข้างๆกัน อ๋อ ได้ไปเลยขออนุญาตได้จ้ะ
ได้ได้ได้
ถ่ายแล้วฉันถ่ายแล้ว
อ๋อถ่ายแล้วใช่ไหม
เอาหนาเนี่ยติล่ะ ศูนย์แต่
เอา
หาเนี่ยที่หลังคน
เอาเด็
กระแมนตัวหาในไทยก่อน สาวหนา ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
เพื่อนลงมาอีกแน่
โอเค
ต้อง
<laughs>
จ้า
บักลายนี่
จ้า มีไผ
รอบบรรยากาศวันนี้นะคะ ตาไล่ปะ พ่อหมุน แจกบัตรชมฟรีภาพยนตร์คายอ้อนะคะเวลา 18 นาฬิกานะคะ
มาเมื่อวันหนังใกล้อ่อน
ตอนนี้เราหิวมากเลยนะคะทุกคน เราก็จะกินก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะไข่อ้อชมฟรีค่ะวันนี้
รายงานสถานการณ์จากเมืองอุบล
น่าจะถูกต้องถูกต้อง
เด็กวงวันนี้น่าจะได้ทั้งแชร์ทั้งโพสต์ อันนี้ชีสเหรอแม่ ตอนนี้เรา มาตั้งหลัก รอ พี่น้อง FC นะคะที่จะดูภาพยนตร์คายอ้อ มาแจกนะคะมาแจกนะคะใครมีเพื่อนบอกเพื่อนใครมีพี่บอกพี่ใครมีน้องบอกน้อง ว่าตอนนี้เซ็นทรัลของเรา อยู่ที่เมเจอร์นะคะแจกบัตรฟรีเวลา 18 นาฬิกานะคะรอบ 18 นาฬิกา เข้ามาเอาได้เลย
เป็นไหม
หมดแล้วหมดเลย
มันจะมาอย่างไร ฮันนีมูน
นี่ค่ะ 19 19 20นะคะ
มาถ่ายรูป เลยค่ะดีค่ะ
เอาเขาจบไว้ให้อยู่ เอาเลือกบัตรเองได้ไหม อันนี้มันเป็น L อ่ะ
เธอเอาฮันนีมูนให้เขาสิ
ฮันนีมูนตัวไหนอ่ะ แม่จกไว้กี่อัน
สองอ่ะ
เอาแล้วเราล่ะ
แล้วเขาอยู่ที่
โอเคโอเคโอเค โอเค นี่มือมิกของเราก็มานะคะนี
มาถ่ายรูปนะแล้ว
่
ถ่ายรูป
เออบอลหน่อยบอลหน่อยถ้ารู้มันบอลหน่อย
มาไหม
ฮะ อยากทำควบกลิ่นดีว่ามิว
มันทำเลยตั้งแต่ก็เป็นเหมือนกันนะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เดี๋ยว <laughs> มิวจอยร่องแหมบันนี้ส่งมิวมันได้ยางแหมมันเกิดแบบว่าเครื่องยางเครื่องลุกแหม
เข้าไปกับห้องกับไปกับยังไป
อุ้ยคุณหมอลำ จอยลง อยากลดน้ำหนัก
เอาไม่อ่าน
อุ้ย ไม่มีอะไรนะคะ
อย่าเลย น่าเห็นเนาะ สีนี่สวย
รองเท้าป่ะ สีเท้า
สีแต่เธอ
สีเท้า
สีเท้าน้องสวยมาก
เราก็จะได้ไปแล้วเรามาแจกบัตรช่วยกันดีกว่า วันนี้เรามีคนมาช่วยอีกแรงนะคะ มีพี่อาร์มกับพี่สาวนะคะ เอา มีทีมงานพวกเรามาช่วยกันแจกบัตรนะคะ ไปเชียงใหม่เวลา
4 โมงก็4 โมงครึ่งแล้วนะได้แจกบัตร4 โมงครึ่งใช่ไหม
ได้ต้องแจกบัตรโมงครึ่ง เราใจเย็นแบบมอมอมากเลยนะคะตอนนี้ ไม่ถ้าเราเป่าดังๆอยู่ตรงนี้มันก็ได้แล้วล่ะ
วีด
ไปเลย บรรยากาศนะครับ
คนไม่ค่อยเยอะนะช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้ คนไม่ค่อยเยอะนะช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้ ถ้าเสาร์อาทิตย์
แม่สิทธิ์เลย
อ่ะ
ร้านโปรดหนูเลย
นั่นนะ
อืม
<laughs>
อืม
นี่แหละ
สลัดนั่นน่ะ
มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าไปซื้อสลัดมา เนาะ
เป็นซื้อสลัดมาเห็นหัวไก่
ไปซื้อสลัดมาเห็นหมกหัว
มาเห็นหมกฮวก
มาเห็นหมกหัว
สลัดเลยเป็นหมัน
สลัดเลยเป็นมันไม่ได้กินสลัดมันต้องสิลดหุ่นมัน
กินหัวใจก้อน
กินหมกหัวก่อนด้วย
เจอหมกฮวกกินหมกฮวกเลยมัน
เจอหมกหัวกินหมกหัวก่อนด้วย
จริงเหรอ
เขาบ้าเขาในเบิ่งเขาบ้า จากฟอสกับต้ายองอาบน้ำเสียวมากกว่านะ
เราต้องไปดูนะทุกคน โอเคครับรายงานสถานการณ์ประมาณนี้ก่อนนะคะ